ผ่านไปประมาณสามนาทีแล้วยังไม่มีใครมาไปทางเราเลย คือว่าจีบ้าไป อุ้ย ติด เชือกติด เดี๋ยวแป๊บนึง เอาค่าอย่างวะคือว่าจีบ้าไป คือบ้าไปจักเทีย ผ่านมาโดนนะ
มันก็ได้ไปตัวเดียวฮะ
อย่ามาหยงยากนะ สัญญาคือสัญญาว่าจีบ้าไปเลาะ คือจีบ้าไปเดี๋ยวมันติดยังวะ อะไรอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
มันก็ได้ไปตัวเดียวฮะ
อะไรไม่รู้ มันก็ติด ก็คือออกมาได้ก็คือค่าวะ คือค่า เอามาเอาออกให้แต่แม่ปะนี่เฮ้ยเจะปั๊บเออก็ติดวะเอาบักข้าวเหนียวบักข้านี่ เอาแค่ติด ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เมื่อกี้พ่อเดินมาแล้วก็มีสายอะไรมาพันคอผมไม่รู้
มันก็ได้ไปตัวเดียวฮะนี่นี่จระเข้ฟาดหางเลยมันก็ได้ไปตัวเดียวฮะ มึงไปเฮ็ดจังไหนพ่อก็พาไปจูงมาลอยวันพันปีพ่อไม่เคยพาไป
มึงอย่ายาก อือ โอ๊ยก็ติดว่ะ
มันก็ได้ไปตัวเดียวว่าย่ายก็สองมาตรฐาน
เนี่ยมันก็ติดแหละ
มันหันกับติดดิหัน
มันเขาว่า
มันเป็นปมอยู่หันเนาะ
มันติดโรค
เอาเอาดังไป
อืม
จระเข้ฟาดหาง มันก็ได้ไปตัวเดียวมึงต้องถึกท่าไม่ตายจระเข้ฟาดหาง
เอาดาวไปใส่เขาวันนี้ไหม
มึงต้องถึกจระเข้ฟาดหาง มึงต้องถึกจระมึงก็ได้ไปตัวเดียว
เอาเอา
จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง มึงก็ได้ไปตัวเดียวฮะ
ไปนะ ฮะ
ฮะ
ทำไมทำแบบนั้นล่ะลูกมันเป็นอะไร
เออมึงก็ได้ไปแต่จระเข้ฟาดหางฮะมึงเจอท่าไม่ตายเมียมึง
เอา เอาเป็นยังก็เป็นนังสั้นนั่งอันนี้ไหม
มึงเจอท่าไม่ตาย
บุ้ย
จระเข้ฟาดหางนี่ ยังไม่อยู่หน้าวะ
เบิ่งเด้อ
กูติดตอนนี้กูออกบ่ได้ กูติดอยู่กูออกบ่ได้ ผู้ใดมามา
โอ้เขาจากเอาเขาสวยที่เป็นจังเห็นวะ
ยาย เสียงมันมันมันเปิดประตูเข้ามาแล้วมันติดออกบ่ได้ อืม มันติดโลก
โอ้ยนี่เหม็น พวกมันเขาสวยเนาะ
เดี๋ยวมันละมามันก็เลยรู้
เนาะ
ยังล่ะ
นี่วันมากก็เลยบไดิเบิ่งซ้
อืม
มึงไงไหน
ำมันเอาดากไป
เออ
ไปตำข้าวเจ้าน้ำ
รุ้นแล้วปะเนี่ยมาปานนั้นจะพาไป
เออยายมันจะไปมันไปแทนเราตัวเดียวนะ
นะครับกูเสียงอยู่
มันเจอจระเข้ฟาดหางไปแล้วสมังงานน่ะ
เออมันก็เห็นดีแท้วะ
อืม
ของมันยังมันนั่นนั่น
อย่ามาเลีย อย่ามาเลียโอ้ยบ่ได้ไปจักเที่ยดอกกูบ่เนี่ย
ยายพาไปแล้วนะยาย
เอาอย่างไรลูกกูมาเล่นน้ำนี่
มันอยากแลนบักเจ้าได้ออกไปตัวเดียว
แม่แม่
นี่ถ้าจะเอาไปนะ
ฝนมาแล้วจะไปได้อยู่บ่
ฮะ
ถ้าจะเอาไปเอาไปไอ้นี่ไอ้นี่เล่นน้ำในคลองปลา
บอมอยากมันนำหลินเอาไปบักเจ้าตัวเดียว
เอาก็ข่าอีกวะ
โอ้ปิดเสียง
เจ้าก็เล่นนะ
เออกูบ่ได้ไปดอกมาเนี่ย
สวยสวยสวยทำไมสวย สวยทำลุกขึ้นลุกสวยเฮ็ดดีดีมั้งหัน
ประกาศเน็ตแหละค่ะเน็ตมันแล้ว
เอาดาบไปฟาดหน้าแล้ว
<laughs> มันเครียดเลยว่ากระเจ้าว่ากันนะ
เออ
มันมากับเจ้ามันได้ไปแล้วนะเอาเครียดมันนี่บักลาเครียดเออเครียดแล้ว
เออ
เกลียดตัวป้าป้าไปจักเตียเว้ยไปป้าไปแลนนับได้มื่อนี่น่าจะซี่มื่อละตัวแต่กูเว้ย
มีซี
มาป้าไปจักเตีย
มีซีตัวใส่
เมียกับพ่อเมีย
ใส่เสื้อตัวเดียวเนาะมันเลยเขียน
พ่อทำไมได้ เฮ้ยยังไม่ยอมเราไม่อยากไปเลยอยู่ข้างใน
โอ้โย
อยากให้เอาเสือกมาใส่ให้มัน
เออ
เอาเสือมาใส่มันเนี่ยสันไป
เดี๋ยวมาบอกเยาวัน
เอาเสือมาใส่มันเนี่ยสัน
อะไรตุ่น
ยาย
ไม่เราว่าเอ็นไปนั่งที่หลัง
บัว
อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าแกล้งมัน
ได้ไปข่อยจะไปน้ำ
โอ้ยมันได้กินมาไอ้เมยพุ่นอ่ะ
บู
พุ่นอ่ะ
ใส่เสือกตัวเดียวนะ
ใส่เราเลยตุ่นมันบ่ใส่
ใส่เสือกตัวเดียว